Uma Musume Pretty Derby。
สวัสดีจ้าเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะฮะวันนี้อยู่ในเกม Uma Musume Pretty Derby นั่นเองนะครับผมเป็นเกมมือถือนะครับผมจากทางค่ายไซเกมนะฮะใครที่เคยเล่นเกมของค่ายไซเกมมาก็จะบอกเลยนะว่า เกมค่ายนี้ เกลือดีๆนี่เองนะกาชานะส่วนใหญ่ก็เป็นกาชาตัวละครนี่นี่นั่นนะฮะที่แบบว่านะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้จะเป็นน้องม้าครับผมม้าสาวนะม้าแข่งนั่นเองฮะใครที่รู้จักม้าแข่งของญี่ปุ่นฮะเขาจะมีแบบม้าแข่งญี่ปุ่นนะม้าแข่งอเมริกาม้าแข่งนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็นะฮะเป็นวัฒนธรรมของเขานะเขาเอามาทำเป็นตัวละครน่ารักนะฮะเป็นสาวโมเอะนะฮะเหมือนเกมอซูเลหรือว่าคันไทคอลเลกชันนะครับมีอะไรกันมีเครื่องบินนะครับผมมีดาบมีนู่นนี่นั่นฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นม้านะครับมาดูกันครับเป็นยังไง
してくる時期ね。
อันนี้คือหน้า interface ของเกม Uma Musume นะครับผม Pretty Derby นะฮะ
手綱さんも張り切ってたわ。
จะบอกว่าช่วงนี้นะฮะผมติดเกมนี้มากฮะเกมนี้เปิดได้ประมาณ1เดือนแล้วนะฮะโดยประมาณนะน่าจะประมาณ1เดือนได้ฮะแล้วก็ผมก็ติดเกมนี้มากฮะผมไม่ว่าผมจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ผมต้องแวบมาเล่นเกมนี้ตลอดเลยนะครับผมก็
ドライブスペースゲージ、目的地に超スピードで連れてってあげる。
ใครที่เคยเล่นเกมแนวเขาเรียกว่าเกมอะไรวะ
ちゃんと付き合
เกม Idol Master นะครับผมก็จะคล้ายๆกันคือเราจะเขาเรียกว่าทำการปั้นตัวละครของแต่ละตัวเพื่อเอาไปแข่งนั่นเองนะครับผมเกมนี้ก็คล้ายๆกันนะจะไม่ค่อยมีแข่งกับคนอื่นนอกจากว่ามันจะเป็นโหมด PVP ฮะใช่เข้าอันนี้ปุ๊บ
イベントが開催中らしいわよ。
เราก็จะเป็นโหมด PVP ให้เลือกคนอื่นนะครับ
面白い。
นี่ครับก็เราจะเข้า PVP ก่อนที่เราจะทำการ PVP เนี่ยเราต้องมาจัดทีมเขาของเราก่อนนะ นี่อย่างเงี้ยฮะอันนี้ฮะอันนี้ผมเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วฮะผมก็เลยมี ตัวละคร3ดาวเยอะหน่อยหนึ่งนะฮะเสร็จแล้วเราก็จัดทีมไม่ว่าอันนี้เป็นแข่งภาษาซึ่งเกมนี้ยังไม่มีภาษาอังกฤษนะฮะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นล้วนฉะนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะผมใช้เรียกว่าอาศัยการจดจำตัวหนังสือเอาว่าอันเนี้ย ประมาณอะไรแล้วเราก็ลองไปหาไปแปลดูซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีฮะแต่สมัยนี้มันมีแบบแปลคนนู้นช่วยแปลนี่นั่นฮะเสร็จแล้วก็เราก็จำเอาอย่างเช่น แถวแรกครับประการแข่งระยะสั้นนะครับผมตั้งแต่ 1,200 ถึง 1,600 อะไรประมาณนั้นประมาณ 1,400 อะไรประมาณนี้ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะตอนนี้ก็คือแข่งระยะไมล์คือจะประมาณ 1,600 แน่นอนนะ 1,600 หรือแข่งระยะไมล์หนึ่งไมล์นั่นเองครับผมอันนี้คือแข่งระยะกลางนะครับ ระยะกลางน่าจะ 2,000 กิโล 2,000 เมตรขึ้นนะครับผมอันนี้ 1,200 เมตรนะครับอันนี้ 1,600 เมตร อันนี้ 2,500 ขึ้นไปหรือเปล่าถึงจะเป็นระยะไกลนะครับผมถึง 3,000 อะไรเงี้ยอันนี้เป็นสนามดินนะครับผมซึ่งน้องแต่ละคนก็มีความถนัดแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนั่นเองครับผมซึ่งเวลาเราเล่นฮะเรามาเล่นที่เนื้อเรื่องตรงนี้ครับผมเรียกว่าเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับผมเป็นการฝึก train น้องๆฮะ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็มาเลือกฮะเราว่าเราจะ train ตัวไหนดีนะครับผมเล่นน้องตัวนี้ครับ น้องตัวนี้ฮะในชีวิตจริงเนี่ยน้องเขาไม่เคยชนะมาก่อนเลยนะครับผมเรามาดูฮะเราเล่นน้อง ฮารุอุระระนะครับน้องจะแข่งสายดินนั่นเองครับผมน้องถนัดการวิ่งสนามดินนะฮะวิ่งระยะใกล้นะครับผมเป็นม้าสายแทรกนั่นเองครับหรือว่าวิ่งระยะเขาเรียกวิ่งทิ้งท้ายนั่นเองฮะเราจะมาปั้นเขาโดยการหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่จริงเขาเรียกว่าการสืบทอดนะแต่เราเรียกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะโคตรฮาเหมือนกันเลย เอาวิ่งระยะกลาง วิ่งระยะไมล์กันนี่นะฮะผสมกันเราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะเอาพ่อพันธุ์ให้น้องเป็นใครบ้างนะฮะโอเคผมเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ผมอยากให้น้องวิ่งสนามระยะไมล์ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ นะน้องจะเป็นม้าสายวิ่งแทรกนั่นเองครับมาเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า การ์ดที่มีการสนับสนุนด้วยนะครับผมจะเป็นแล้วแต่ฮะ rank S S R S R ก็แล้วแต่ฮะอันนี้ผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะให้มาดูกันฮะว่ามันมีการ์ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ การ์ดก็จะมีแบบว่าสายวิ่งครับเพิ่มพลังสายวิ่งนะสายกล้ามเนื้อสาย stamina นะครับผมแล้วก็ สายความรู้แล้วก็สายพลังแฝงพลังฮึดนั่นเองนะฮะเมื่อมาถึงเริ่มเล่นฮะนี่มาอยู่ในเรื่องฮะเราข้ามในเรื่องไปแล้วซึ่งใครที่อยากจะอ่านเนื้อเรื่องฮะเราก็สามารถเลือกได้ให้เราจะดูเนื้อเรื่องทุกตัวหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ฮะใครชอบเนื้อเรื่องแบบไหนไปเลยครับผมนะผมจะบอกว่าน้องตัวนี้น่ารักมากฮะเพราะว่าน้องอ่ะเวลาจะเข้าที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่จะเข้าที่โหลก็แล้วแต่ฮะหรือว่าเข้าที่เท่าไหร่เธอก็จะยิ้มตลอดเวลาครับ เธอจะมีความสุขในการวิ่งแข่งนั่นเองฮะซึ่งตรงนี้จะมีเนื้อเรื่องอะไรต่างๆมากมายผมก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะฮะมาถึงตอนนี้ฮะเราจะมีการฝึกฮะนะหรือว่าต้องการเพิ่ม speed ฮะเราผมอยากเพิ่ม speed ให้ขึ้น200แล้ว speed ไป น้องก็ไปฝึกฮะซึ่งตรงนี้คือกำลังกายในการฝึกนั่นเองฮะถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดหลอดต่ำกว่าครึ่งเนี่ยก็จะมีโอกาสผิดพลาดนั่นเองผมก็ฝึกไปเรื่อยฮะจะบอกว่าตอนขั้นตอนในการฝึกแต่ละอย่างนะฮะมันจะมีเลเวลด้วยถ้าเกิดฝึกเลเวลเนี้ยอย่างเช่นฝึก speed level นี้มันก็จะเป็นการฝึกอีกแบบหนึ่งเป็นภาพการฝึกที่ up level ไปเรื่อยฮะแล้วเลเวล1 2 3 4 5นะเมื่อถึงระดับ5เนี่ยก็จะเป็นแบบ นี่เป็นแบบอลังการงานสร้างนิดหนึ่งฮะอันนี้ระดับแรกครับว่ายน้ำปกติทั่วไป ฝึกเขาเรียกฝึก stamina ครับตอนนี้เขาเรียกว่ากำลังกายต่ำกว่าครึ่งแล้วนะฮะ ถ้ากำลังกายต่ำกว่าครึ่งนะเขาก็จะทำท่าแบบเหนื่อยนะ มีโอกาสเสี่ยงนะเห็นไหมมีโอกาสเสี่ยงที่จะล้มเหลว 18% นะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะล้มเหลวนะเราก็สามารถที่จะทำการ มากดพักก็ได้ฮะหรือว่า ไปเที่ยวนะบางเที่ยวบางทีก็อยากจะเพิ่มนะหรือก็ ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอารมณ์ของน้องนะอารมณ์สีส้มเนี่ยคืออารมณ์ปกติทั่วไปครับยังไม่ดีอะไรมากมายครับแต่ถ้าเกิดต่ำกว่านี้มันจะแย่มากไม่ดีเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเราควรให้ทำเป็นสีส้มนี้แล้วก็เป็นถึงสีแดงฮะถึงอารมณ์ดีมากที่สุดถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแบบเฮ้ยขึ้นเครื่องหมายตกใจตรงการฝึกนะฮะเราก็ดูว่าตกใจตรงการฝึกนี่คืออะไรฮะซึ่งถ้าเกิดเรากดตรงที่เครื่องหมายตกใจตรงการฝึกเนี่ยเราจะดูว่าเฮ้ยการที่เราใส่มาน่ะอาจจะมีปฏิสัมพันธ์กับเราตอนนี้อาจจะได้ skill พิเศษเกิดขึ้นนะลองกดเข้าไปดูฮะปั๊บ
いくよ。
เมื่อฝึกเสร็จปุ๊บมี ผลการ์ดทำงานขึ้นเขาจะให้ skill ลงมาครับ แล้วแต่ skill แล้วแต่ดวงฮะแล้วเราจะได้ดวงอะไรมาครับ น้องเริ่มไม่ไหวแล้วผมขออนุญาตทำให้น้องพักผ่อนก่อนพักก่อนเลยจ้ะ เอาละครับผมเมื่อฝึกมาน้องได้มาระยะหนึ่งนะฮะมันก็ถึงกำหนดการแข่งนั่นเองฮะอย่างเช่นตัวแรกตอนแรกที่มีตัวเลขเยอะๆเนี่ยมันค่อยๆลดลงมาเรื่อยใช่ไหมพอหมดปุ๊บเนี่ยก็จะถึงกำหนดการแข่งของน้องครับนะเราก่อนที่เราจะไปแข่งเราก็ดูสถานะของน้องดีไหมมี point skill เยอะหรือเปล่าถ้าเกิดเรามีเยอะนะเราก็ไป up skill ได้ เราก็เลือกฮะว่า skill อะไรซึ่งจะบอกเลยนะครับว่า อ่านยากนะเพราะว่าผมไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะใครที่เก่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยบอกเลยนะฮะจะเป็นอะไรโชคดีมากสำหรับการเล่นเกมนี้นะแต่ก็ผมก็ใช้วิธีการใช้มือถือนะฮะในการแบบว่าเอามาสแกนดูฮะไปใช้ Google Translate ในการแปลนะฮะหรือว่าไปถามเอาในกลุ่มคนที่เล่นด้วยกันนะฮะแล้วเราก็จำเอาไว้อันนี้ skill อะไร skill อะไรแต่ผมที่จำได้คุ้นๆก็คือไอ้สีฟ้าเนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู stamina ในการวิ่งนั่นเองฮะเห็นน้องๆวิ่งอยู่เนี่ยอาจจะเหนื่อยเรากดไปปุ๊บเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นพวก skill debuff นะฮะโจมตีคนอื่นนั่นเองนะครับ ผมลอง up skill นี้ดูฮะเผื่อจะดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่าอ่านว่าอะไรอะไรเงี้ยฮะผมก็ลองฝึกดูฮะแต่ก็นะแค่รู้ว่า skill เนี้ยเหมาะกับสายไหนอย่างเช่นฮะมันจะมีบอกระยะอยู่ฮะอย่างเช่นอันเนี้ยสายเนี้ยมันจะเหมาะกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าสายระยะใกล้อันนี้ระยะใกล้นะฮะ อันนี้เป็นม้าสำหรับสายวิ่งแซงนะฮะวิ่งแทรกก็ควรจะ up เหมือนกันเพราะผมเล่นน้องม้าสายวิ่งแทรกนะครับนะครับเป็นสนามนี้ครับสนามเดบิวต์นั่นเองนะครับ เราดูว่าน้องถนัดอะไรบ้างฮะผ่านหรือเปล่าฮะโอเคฮะ speed โอเคฮะ stamina ก็โอเคฮะแต่ถึงยังไม่สุดนะทุกอย่างก็โอเคหมดเลยฮะไม่ถึงขั้นเป็นสามเหลี่ยมหรือว่า X นั่นเองนะฮะไปลุยเลยตอนนี้เราสามารถเลือกได้ฮะว่าเราจะกดข้ามไปเลยฮะคือแบบดูผลการแข่งเลยทีเดียวหรือว่าเราจะไปนั่งดูเอาเขาเรียกว่าลุ้นกับน้องม้าของเรานั่นเองนะก่อนที่เราจะเล่นฮะเราสามารถที่ทำการปรับแผนได้ให้ว่าจะวิ่งสายวิ่งวิ่งตาม วิ่งแทรก วิ่งนำหรือว่าวิ่งหนีนะครับผมเราเลือกเลยฮะอันนี้ผมสายวิ่งตามแล้วกันครับวิ่งแทรก จะบอกกิมมิคของเกมเนี้ยเขาเอาหลายๆอย่างมาจากในชีวิตจริงนะในการแข่งขันม้าจริงๆของญี่ปุ่นนะฮะอย่างเช่นตอนเปิดคลิปหรือว่าตอนเปิด
晴れ渡る空の下行われる東京レース場ダート1300
เขาเรียกว่าเปิดพิธีการนะฮะก็จะมีพวกวงดุริยางค์มาเป่ามาเล่นดนตรีแล้วก็มี
ミルクデビュー。9 人のウマ娘たちが挑みます。3番人気には4番、
กราฟิกอะไรขึ้นนะโอ้เหมือนของจริงเป๊ะเลยนะฮะ
2 番人気を紹介しましょう。9番、さあ今日の主役はこのウマ娘を置いて他にいない。1番人気春うらら。
มีภาคด้วยนะ เรามาเชียร์กันฮะน้องฮารุอุระระของเราจะเข้าที่หนึ่งหรือเปล่านะ
ゲートイン完了、出走の準備が整いました。
มาแข่งเดบิวต์ฮะตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด10มี9ตัวนะครับ
スタートです。
ว้า
各馬娘、綺麗なスタートを切りました。
ตอนนี้น้องฮารุอุระระของเรานะฮะอยู่อันดับ
注目
กลางๆนะครับ
春うらら、少し後方に来てましたね。
ไม่กลางแล้วฮะอันดับ 8เลยทีเดียวนะฮะขึ้นมา5แล้ว
冷静にレースを
進めてますね。
先頭集団を見ていきましょう。
น้องฮารุอุระระของเราฮะกดใช้ skill แล้วหนึ่งครั้งฮะ
3 番先頭に躍り出た。先頭から大きく離されて2番手は4番、さらに7番、
จะขึ้นมาหรือเปล่าฮะ น้องกำลังหาเขาเรียกว่า
少し後ろから6番、そしてその後方には春うらら、少し離れて1番、それを追うように2番、その横並んで9番、大欅を越え4 コーナー、まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。勝負は最後の直線に持ち越された。春うらら、まだ抑えたままだ。
ยังไม่ถึงตรงนี้ที่จังหวะที่จะใช้ skill หรือว่าจังหวะพุ่งขึ้นมาและแทรกนั่นเองฮะ ตอนนี้ครึ่งเลยครึ่งสนามมาแล้วฮะ ฮารุอุระระไปเลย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 ฮารุอุระระ
春うらら春うらら、前を狙っているぞ。最終コーナー、最終
เขาโค้งสุดท้ายแล้วครับผมหลุดโค้งสุดท้ายมาแล้ว
ったのは3 先頭は3番、これは強い。残り400、
น้องน้อง
外から上がってきたのは春うらら。
น้องไม่ขึ้นเลยเหรอน้องขึ้นไหม
禁断を目指して
น้องขึ้นมาแล้วครับผมขึ้นอันดับ4แล้วน้องวิ่งตาเหลือกเลยว้า
3番、リードは2馬身、200を通過。3番、足色は衰え、先頭は依然
น้องขึ้นมาแล้ว เฮ้ย น้องว่าไง
食い下がる春うらら。
น้องว่าไงได้ที่หนึ่งไหม
先頭は3番、春うらら。
เฮ้ยฮารุรุอะไรละเอ้า
今ゴールイン。勝ったのは3番、2着は春うらら。
น้องชูมือยิ้มครับผมแต่ว่าไม่รู้ได้ที่หนึ่งหรือเปล่า ได้ที่สองฮะโอ้ไม่นะ เราควรที่จะได้ที่หนึ่งนะอันดับแรกครับไม่เป็นไรฮะด่านต่อไปเราต้องได้อันดับหนึ่งแน่นอนฮะ ตอนนี้มีอีเวนต์พิเศษฮะถ้าเกิดเราพาน้องไปเที่ยวเนี่ยฮะถ้าเกิดเราเจออีเวนต์พิเศษคือการตู้คีบฮะถ้าเกิดเรา คีบตุ๊กตาเยอะน้องก็จะเขาเรียกว่าน้องก็จะดีใจนะฮะ นี่รอบแรกมันจะเคมจะช้าๆเรากดค้างไปเลยครับ โอ้ เอาไหนดีนะนี่ดีกว่าฮะ เอาไดวาสกาเลตดีกว่า จับเขาให้ เฮ้ยอุ้ยมีสกุลว่าบะชินโอติดมาด้วยฮะสองตัวอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่นนะอย่าหล่น เย่ได้สองตัวครับผม ว้าย โอเค เอาตัวที่สองดีกว่าครับ มาเลยครับสเปจังฮะ Special Week ได้ Special Week มาตัวหนึ่ง เย่ได้ Special Week ต่อไปฮะโอ้ยเอานี่ดีกว่าน้องเอาฮารุระระดีกว่าฮะ ฮารุอุระระ โอเค หนีตัวเองขึ้นมาได้ครับ อู้ อ้าวร่วงหมดเลย อุตส่าห์ฟ่วงมาทั้งสามตัวแล้วร่วงหมดเลย โอเค ได้สี่ตัวครับผมน้องดีใจเปล่า ดีใจระดับหนึ่งเลยนะฮะ มาแล้วครับผม ดูที่ลู่วิ่งที่ห้านะครับเบอร์ห้า น้องอยู่เบอร์ห้าแต่ลู่วิ่งที่เท่าไหร่วะ จิ๋วโซดา
時折雨が落ちる中山レース場。天の気まぐれにより馬場の引き締まったやや重発表となりました。
スピードは出しやすいですが、足への負担が心配です。
3番人気はこの子です。1番、2番人気を紹介しましょう。3 番、さあ今日の主役はこのウマ娘を置いて他にいない。1番人気春うらら。
น้องเบอร์ห้า
私が一番期待しているウマ娘、気合い入れてほしいですね。
ไปเลยลูกวิ่งที่ห้าเบอร์ห้า
ゲートイン完了。出走の準備が整いました。
ฮารุอุระระ
今スタートが切られました。
รอบนี้ฮะวิ่งตู้ตีคู่กันมาจาก
パークウマ娘揃って綺麗なスタートを切りました。
อันดับต้นๆเลยนะฮะ
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
แต่ว่าก็จะมีคนวิ่งแซงอยู่ฮะ
4番1 番、この2 人が競り合っているぞ。期待通りの結果を出せるか。
น้องอยู่อันดับ 3ฮะตอนนี้ฮารุอุระระของเรา
1 番人気春うらら、5番快調に飛ばして行きます。4番先頭に立ちました。続いて1番
ผ่านโค้งแรกช่วงแรกไปแล้วนะฮะ
激しい先頭争い。1 コーナーから2 コーナーへ向かう。先頭行ったのは4番、続きました1番、早くも激しい競り合い。さらには春うらら、2馬身離れて2番、差がなく3番、そしてその外7番、さらには8番、少し後ろから6番、その外並んで9番、
กำลังเข้าโค้งแรกฮะ ฮารุอุระระอยู่อันดับ 3ฮะ ไปเร็ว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 
1番先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
น้องวิ่งขึ้นมาแล้วฮะตอนนี้กำลังวิ่งตามมัน
1番のハロー確実に勝っていますね。
現在1番手1番、少し離れて4 番春うらら、ここにいます。後ろ2番
ผู้นำมานะฮะ น้องอยู่ระหว่างกลุ่ม ลังท้ายกับกลุ่มผู้นำนะฮะ
3番、5 番手、1 馬身離れて6番、差がなく7番、後ろ8番、少し離れて9番、
น้องอยู่ตรงกลางเลย ตอนนี้น้องจี้ไปนะฮะจี้กลุ่มผู้นำไปแล้วฮะ
意気揚々と先頭を行きます。1番、どうでしょう。
มาแล้วมาแล้วฮะฮารุอุระระของเรา
ちょっと慌て気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。
ฮารุอุระระเร็วๆแซงเร็ว
中段が一つにまとまって混戦状態です。
น้องแซงออกจากทางด้านนอกครับ
前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。
ฮารุอุระระแซงออกจากทางด้านนอกฮะ
さらに1 番、追い込めるように春うらら、さらには4番、
แซงแล้วฮะตอนนี้
1 コーナーカーブ。
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
ที่หนึ่งแล้วฮารุอุระระ ช่วงสุดท้ายแล้วฮะน้องช่วงสุดท้ายแล้ว
ここで抜け出した。この直線で勝負が決まるぞ。
ฮะช่วงสุดท้ายของสนามนะฮะช่วงทางตรงสุดท้าย
中山の直線に後ろの2人が間に合うか。1番食らいついてゆく春うらら、早い早い
น้องวิ่งหัวลู่มาเลยฮะ
独走状態。
วิ่งหัวลู่มาเลย
春うらら頑張れ。
ฮารุอุระระฮะผมชนะแล้ว
の初めて勝利が見えてきた。強い強い
สุดยอดนะฮารุอุระระ วิ่งนำโด่งไปเลยเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยครับผม
強いとしか言えない走り。次のレースが今から楽しみです。未勝利戦を制しました春うらら、見事な勝利だ。2着は1番、3着は。
เย้ โอ้โหน้องดีใจมากฮะ ยาตาน้องชนะแล้ว ฮ่าฮ่า เนี่ยครับผมเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมซึ่งผมเป็นเกมที่ผมติดมากช่วงนี้นะเนื่องจากว่าเป็นการเหมือนเราฝึกน้องๆให้น้องไปสู้ ในสิ่งที่น้องแข่งอยู่นะครับผมชอบเกมแนวนี้ไม่ว่าจะเป็นการฝึกต่อยมวยฝึกนักมวยของเราแล้วก็ไปต่อยหรือฝึกนักมวยปั้มหรือฝึก สนามแข่งรถแข่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ผมชอบแนวนี้มากฮะโดยเฉพาะเกมนี้โอ้โดยเฉพาะตัวละครน่ารักนะแล้วผมยิ่งชอบน้องม้าด้วยนะดูได้จาก My Little Pony ที่ผมเมื่อก่อนที่ผมชอบนะฮะโอเคฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันในโอกาสหน้าครับผมกับเกม Uma Musume Pretty Derby นะครับผมใครอยากดูอะไรหรืออยากให้เจาะตัวไหนฮะชอบตัวละครตัวไหนบอกได้ครับผมชอบผมดูการ์ตูนเรื่องนี้มาแล้วนะก็คอมเมนต์ได้เลยฮะผมมีตัวละครที่อวยอยู่ครับพี่ผมชอบตัวนี้ผมชอบสเปรย์จัง ผมชอบไซเลนซึสกาผมชอบไรชาวเวอร์ผมชอบ โฮไทเทโออะไรเงี้ยเพราะว่าไปฮะมาขอคอมเมนต์กันนะว่าคุณชอบตัวละครตัวไหนในเกมนี้หรือว่าเรื่องนี้นั่นเองนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย ไปพักไอ้น้องไปนอน จังหวะสืบทอดพลังงานพอดีฮะ มาสืบทอด ชู้